ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้า จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง คอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของโหราศาสตร์ ดาวจรที่เดินจริงนะฮะทำนายจริงเลยนะครับ แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาขยายสิ่งไหนดีนะครับ ก็จะทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น สิ่งไหนเสียก็ทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะฮะ เอาละนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยก็ต้องบอกโหดาวได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะฮะ อุดมเกณฑ์ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีจริงๆนะครับ แน่นอนตนุรักษ์ก็คือดาวพระอังคาร นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนมรณะนะตนุรักษ์เราเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกรเราจะเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะฮะ องค์เกณฑ์ก็แปลว่าสูงส่ง และตนุและตำแหน่งของเราเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดอีกโอ้โหเรานี่เข้มแข็งมาก เรามีอำนาจเกี่ยวเรื่องของการงานเต็มที่นะฮะ เกี่ยวเรื่องของการงานลักษณะต่างๆเนี่ยเราจะเข้มแข็งมาก คนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถพิเศษอะไรของคุณ คุณก็มีเกณฑ์ ก็ต้องบอกว่าดาวอังคารอยู่ตำแหน่งเนี้ยและอยู่ทั้งเดือนเลยเนี่ยก็บอกเลยชาวราศีเมษเก่งงานมากนะฮะ แล้วก็มีความประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะ จนทำให้เราเหนื่อยได้นะ เพราะว่ามรณกรรมะเนี่ยนะครับเหนื่อยนะ แต่ว่ามีติงนิดนึง ถ้าปีนี้ดาวพระอังคารคุณเป็นกาลกินีเนี่ย คุณจะประมาทเท่านั้นเอง เวลาทำอะไรจะประมาท เพราะว่ามรณกรรมะก็คือใช้ชีวิตอย่างประมาท หรือทำอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยง ทำอะไรที่มันเอ่อคนธรรมดาเขาเนี่ยกลัวแต่เรากล้าอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องระมัดระวังไว้นะครับ ถ้าเป็นกาลกินีจรนะ แต่โดยหลักแล้วถือว่าดีมากนะ ถือว่าดีมากเลย และดาวหลายๆดวงเกื้อกูลเลยนะครับ บอกได้เลยว่าชาวราศีเมษเนี่ยปังปุริเยแน่นอนนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตนุรักกรรมะเนี่ยก็เกี่ยวเกี่ยวเรื่องของการงานมีความประสบสำเร็จเรื่องของการงานจะดี ไพ่จะเติมยังไง ไพ่จะเสริมยังไงนะ โอ้โห แน่นอนเลย ไพ่ภูมิปโร เออ ไพ่ภูมิหรือไพ่พระแม่ธรณีเนี่ยแหละฮะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ออกดอกออกผล เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะ ปลูกข้าวได้ข้าว ปลูกทุเรียนได้ทุเรียนนะครับ ทำเหตุอะไรไว้ก็ได้ได้เหตุแห่งผลตรงนั้นนะ ถ้าเกิดคุณทำเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จตอนนี้คุณก็เตรียมตัวที่จะได้รับผลที่ดีนะ ประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานอย่างดี บางคนเนี่ยมีการจัดการเปลี่ยนระบบการทำงาน อ่า เช่นบางคนเนี่ยมีปัญหา เกี่ยวกับในเรื่องของการทุจริตเกี่ยวเรื่องของการงานคุณก็อาจจะมีการลักษณะการเอ่อเริ่มติดกล้องมาแล้วอ่าเริ่มมีระบบเอ่อแอปคิดเงินในลักษณะต่างๆเนี่ยคุณก็ปลอดภัยแล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยกตัวอย่างเฉยเขาเรียกว่าคุณทำเหตุปัจจัยอะไรไว้คุณจะได้รับผลสิ่งนั้นตามมานะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่เจริญก้าวหน้านะเป็นไพ่ที่ดีงามเลยนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับนะส่วนคำว่ามรณะนะครับนะกัมมะนะอันนั้นก็หมายความว่าได้รับได้ไพ่ตรงนี้คุณก็มีเกณฑ์ได้มรดกด้วยนะ นะครับนะก็คือเผ่าพันธุ์วงศาคณาญาติเนี่ยเขาอาจจะ มีตรงนู้นตรงนี้ให้เราได้เช่นกันนะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ไพ่ใบนี้นะครับก็คือทำอะไรไว้ก็จะได้สิ่งนั้นถ้าทำสิ่งที่ดีก็จะได้กรรมดีตอบสนองมาถ้าทำเรื่องไม่ดีก็แจ็คพอตได้เช่นกันเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวปุตตะนะในช่วงของ วันที่หนึ่งนะไปจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยอันนี้ดีนะ เขาเรียกว่าปุตตะไปลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าถูกโฉลกกันเลย แล้วเจอดาวพระพฤหัสบดีที่เป็นคู่มิตรด้วยจะทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาก็ช่วยเหลือในเรื่องของการงานอย่างดีบางคนค่ะบางคนไม่มีลูกน้องลูกน้องก็มาช่วยเหลือในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าไอเดียจินตนาการคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับซื้อถูกขายแพงโอ้ยดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราดูด้วยว่าจะเสริมเติมไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับโอเคได้ไพ่มัสยาเนาะคือไพ่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่เอ่อรอรับผลประโยชน์รอรับผลกำไรที่คุณเคยทำมาแล้วเนี่ยนะฮะบางคนอาจจะดิวเกี่ยวเรื่องของการทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะก็จะได้รับผลแล้วเพราะไพ่นี้เขาเรียกว่าไพ่พ้นเคราะห์นะหรือเราดิวงานอะไรยังไงเนี่ยมันผ่านจุดที่มัน หนักหนาสาหัสมาแล้วมันอยู่ในช่วงที่เป็นช่วงที่รับผลประโยชน์แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่านะครับยินดีด้วยนะฮะถือเป็นไพ่ที่ดีมากนะแต่หลังจากนั้นนะ อันนี้ต้องระมัดระวังและ ปุตตะวินาศก็แปลว่าความประมาทเลินเล่อเนี่ยท่านย้ายวันที่สิบห้าเวลาตีสองสิบเจ็ดนาที ปุตตะวินาศก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องแหละทำให้ปวดหัวฝีมือไม่ถึงนะพึ่งพาอาศัยลำบากอ่าสินค้าผลิตภัณฑ์ชำรุดเสียหายโอ้โหในลักษณะต่างๆเขาเรียกปัญหาเยอะพอสมควรนะนะครับบางคนค้าขายออนไลน์เนี่ยนะฮะก็เสียหายในระดับการขนส่งก็มีนะหรือมีปัญหาต่างๆเนี่ยที่ขึ้นมายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอะไรมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นิดหนึ่งก็ดูซิว่าไพ่จะแก้ยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะไอ้เรื่องจุกจุกจิกจิกตรงเนี้ยเดี๋ยวเราดูซินะฮะไพ่อยากจะเสริมยังไงบ้างนะฮะแน่นอนอีกแล้วนะฮะไพ่วรุณนะบางเรื่องบางราวเนี่ยมันอาจจะ หุนหันพลันแล่นได้ หงุดหงิดได้อารมณ์เสียได้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะยังมีปัญหากับลูกค้า นะบางทีเราค้าขายออนไลน์ใช่ไหมเราอาจจะเจอลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมากเรื่องอะไรเราก็ด่ากราดอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ควรนะคือไพ่นี้เป็นไพ่อดทนด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่ภาพลักษณ์สำคัญนะฮะเพราะบางทีเราไปมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันไม่ให้คุณกับเพจเรามันไม่ให้คุณกับช่องเราแน่นอนถึงแม้แม้เราจะมีปัญหานู่นนี่นั่นนะถ้าอะไรที่มันพอเคลียร์ได้อะไรที่มันอารมณ์อร่วยได้นะเราก็ทำบางครั้งอาจจะเสียเปรียบบ้างนิดๆหน่อยแต่ว่ามันได้ feedback อะไรที่มันดีมันก็โอเคนะครับเพราะว่าเห็นไหมถึงแม้มันจะไม่สบายใจแต่ก็ยังยกมือไหว้ นะครับรวมทั้งทีมงานด้วยนะเนี่ยสองคนเนี้ยนะฮะก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดทีมงานด้วยนะเราก็ต้องมีการนู่นนี่นั่นนะบางครั้งมันเกิดปัญหาลักษณะต่างๆมันก็บางครั้งมันมันอุบัติเหตุอ่ะมันมันมันคุมอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะอย่างเช่น ปัญหาต่างๆประมาณนี้แหละนะก็ให้ให้ให้เขาเรียกว่าถ้าตัวเราเองนะครับไม่พอใจอะไรยังไงอ่ะระเบิดเลยไม่ได้ นะอย่างเขาว่าปุตตะวินาศถ้าเป็นสินค้าอะไรประมาณนี้บางทีมันมีปัญหาเราก็เคลมให้เขาเขาจะได้ไม่ว่าเราถ้าเป็นในเรื่องของ งานที่ใช้ความสามารถพิเศษอย่างเช่นเปิดร้านอาหารแล้วก็มีกุ๊กกุ๊กก็ออกแนวเกเรนะแล้วคุณไม่มีอะไรมา support คุณไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วคุณไปแตกหักเลยเขายังหารายได้ให้คุณอยู่ มันก็ไม่มันก็ไม่ได้นะคนก็อาจจะต้องเนี่ยเขาเรียกว่าทนฝืนหาทางออกได้ก่อนค่อยค่อย หาวิธีการอะไรประมาณนี้แต่ไพ่เนี้ยเป็นไพ่เหมือนว่าเราถ้าเรายังไม่พร้อมหรืออะไรยังไงเนี่ยให้เราอดทนไปก่อนนะครับอะไรประมาณนี้เพราะบางทีเนี่ยบางคนค้าขายแล้วลูกน้องออกแนวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราปิดไปเลยค่าที่ก็เสียลูกค้าก็หายอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องเราก็ต้องฝืนแต่เราก็พยายามหาคนมา support ให้เร็วที่สุดอะไรประมาณนี้นะก็ต้องต้องเป็นไพ่ที่ทนนะครับถึงจะให้ผลดีกับเรานะอย่าทำอะไรที่หุนหันพลันแล่นจะดีที่สุดนะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับกันต่อนะ ดาวพระพุธเนาะดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับแล้วท่านก็เป็นดาว เจ้าเรือนอรินะสหชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดสิ่งแวดล้อมรอบข้างรวมทั้งการเดินทางนะไปไหนมาไหนด้วยอีกภพหนึ่งเนี่ยแปลว่าอริอริก็แปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าหนี้สินเรื่องอึดอัดใจความไม่สบายใจในลักษณะต่างๆช่วงนี้เดินเร็วนะฮะเดินเป็นจรวดเลยนะครับดาวเจ้าเรือนอรินะฮะตอนที่อยู่ใน ราศีมังกรแค่วันที่หนึ่งเองอันนี้ไม่มีปัญหานะฮะหลังจากนั้นจะย้ายไปในวันที่สองเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที อริลาภะก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะอันนี้ต้องระมัดระวังนะจะพูดจะคุยจะอะไรยังไงกับใครนี่ต้องระมัดระวังนะฮะรวมทั้งเพื่อนฝูงด้วยนะสหชะลาภะอันนี้ดี นะครับสหชะลาภะเนี่ยแปลว่าได้รับผลประโยชน์จากสังคมคนหมู่มากนะครับแล้วก็เหมาะเกี่ยวเรื่องของอาชีพออนไลน์เกี่ยวเรื่องของคนมากมายนะมีการประสานงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ถือว่า เอ่อเป็นจังหวะที่ให้คุณกับดวงชะตาแต่แน่นอนคำว่าอลิมาด้วยเนี่ยคำว่าอลิมาด้วยก็ต้องว่าอะไรก็อยู่ในจุดที่มันต้องต้องพอดีอย่าอย่าเกินไปนะก็ดูคนให้ออกนะก็จะได้ไม่มีปัญหานะแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าดีนะเวลาสหชาลาภะเนี่ยสินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ยปัง นะโฆษณา มันก็มีคนมาอุดหนุนนะครับค้ำจุนในลักษณะต่างๆอะไรแบบนี้คือเป็นที่สั่งพี่เป็นที่สนใจนะครับสินค้าของเราเนี่ยหรือความสามารถของเราเนี่ยเป็นที่สนใจของสังคมหรือคนหมู่มากนะอันนี้ถือว่าดีนะเอาละนะฮะอันนี้อยู่ถึงวันที่สิบเจ็ดนะหนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดนะที่เป็นให้ผลดีเดี๋ยวเราดูซิไพ่ได้อะไรโอเคไพ่นี้ถ้าเกิดเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อสังคมคนหมู่มากเนี่ยเขาเรียกเป็นพวกโปรต่างๆนะครับนะถ้าคุณคุณจะจะได้ยอดเนี่ยมันต้องมันต้องเป็นโปรนิดนึงเช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสามแถมหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะมีของแถมในลักษณะเป็นการกระตุ้นยอดให้คุณนะครับเพราะไพ่เนี้ยเห็นไหมเขาเรียกว่าเอ่อให้ให้มึนเมาให้กินเต็มที่เลยแต่อีกมือหนึ่งนี่ก็ยังถือถือหมายจะทำร้ายเราเหมือนกันก็เพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยเราก็โดนเหมือนกันนะฮะนั่นก็หมายความว่าเนี่ยแหละก็เกี่ยวเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆนี่แหละทำให้เรา ยอดเราปังนะอะไรประมาณนี้ก็ลองลองพิจารณาดูว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะนะครับส่วนไอ้คำว่าอริลาภะนะก็ให้เรามัดระวังคนใกล้ชิดนิดนึงนะเพราะคำว่าอริลาภะเนี่ยแล้วเป็นสหชะด้วยเห็นไหมอย่างไพ่เนี่ยให้นั่งกินดื่มแต่ข้างหลังเราก็ถือ นะครับมีดพร้อมที่จะทำร้ายเราได้เหมือนกันนะก็ต้องระมัดระวังยิ่งคนสนิทมากๆก็เอ่อก็ต้อง ต้องระมัดระวังหน่อยแหละไม่ใช่ว่าเราจะโอ้โหเห็นเขาดีอย่างนี้เราเราไม่ระวังเลยเนี่ยมันก็จะลำบากได้นะฮะก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะฮะเอาละหลังจากนั้นในวันที่สิบแปดนะฮะ อันเนี้ย ไม่ดีแล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ย ให้ระวังเรื่องของการเงินการทองแต่ไอ้ตรงเนี้ยให้ระวังรอบด้านอยู่นะฮะเพราะเวลาดาวเจ้าเรือนสหชวินาศเนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อยจะสู้ดีแล้ว นะครับก็คือในวันที่สิบแปดมีนาเวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับก็หวังที่จะมาทำนู่นทำนี่หรือมีนัยยะซ่อนเร้นในลักษณะต่างๆนะอันนี้ต้องระมัดระวังเวลาเราจะมีปฏิสัมพันธ์อะไรใครเนี่ยนะครับนะก็ก็ดูนิดนึงนะเพราะว่าสหชวินาศเนี่ย มันแปลว่าไม่ได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มากนะครับหรือคนใกล้ชิดคนสนิทพี่น้องท้องเดียวกันทำให้อึดอัดนะครับในลักษณะต่างๆนะอันนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องระมัดระวังนะรวมทั้งบุตรหลานบริวารลูกน้องเพราะว่า ไปกุมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยที่เป็นดาวเจริญปุตตะก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนสนิทคนใกล้ชิดนั่นแหละนะครับเราก็ลองดูนะรวมทั้งลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรหลายๆอย่างนะฮะทำให้เรารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆได้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเติมยังไงแต่ว่าอริดีนะอริวินาศเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่มีปัญหาถ้าเราถ้าพระพุทธไม่เป็นการกินีเนี่ยนะครับก็ไม่ไม่ไม่เครียดมากนะคือศัตรูเนี่ยหายไปนะหรือศัตรูเนี่ยเลิกลากันไปอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ ได้ไพ่พญาครุฑ อืม คือไพ่นี้เขาเรียกมันเป็นเป็นเป็นไพ่ที่ คุยกันในเรื่องของผลประโยชน์นะ นะครับอย่างพระพญาครุฑเนี่ยท่านเก่งท่านเป็นอมตะเนาะแต่ท่านก็ไปสู้กับพระนารายณ์แล้วท่านก็รู้นะว่าสู้ไม่ได้ท่านก็ท่านก็ตกลงเจรจากันว่าเออเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะยอมเป็นพาหนะให้ท่านท่านไปไหนเราขี่หลังเราไปได้เลยนะแต่เวลาเอ่อ อะไรออกศึกออกรบอะไรประมาณนี้นะขอให้เราอยู่สูงกว่าท่านก็เลยกลายเป็นธง ธงศึกรบอ่ะนะครับก็จะมีพญาครุฑอยู่ตาครุฑอะไรประมาณนี้ก็คือตกลงเจรจานั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสังคมอะไรประมาณนี้นะฮะที่เข้ามาเนี่ยเราต้องคุยในเรื่องของผลประโยชน์ให้ชัดเจนนะครับอย่างเช่นอ่ะเอ่อคือการนัดหมายอ่ะสมมุติว่าเราเราเพื่อนมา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 ยืมเงินยืมทองอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะก็นัดเวลากันให้ชัดเจนคุยกันให้ชัดเจนเออถ้าเกิดเอ่อช่วงนี้นะหนึ่งถึงหกเดือนไม่คิดดอกอะยกตัวอย่างนะแต่ถ้าเกิดว่าเลยหกเดือนไปแล้วขอคิดดอกร้อยละห้าอะไรเงี้ยโอเคไหมเอ่ออะไรแบบนี้เขาเรียกเป็นการคุยเรื่องของของ ของผลประโยชน์กันอ่ะก็คือ win-win ทั้งสองฝ่ายคือไพ่นี้คือไพ่ที่ win ด้วยกันทั้งสองฝ่ายและการที่นั่งคุกเข่าแล้วมอบดอกไม้นั่นหมายถึงว่าพึงพอใจด้วยกันทั้งคู่เราก็ไม่เสียเปรียบเขาก็ไม่เสียเปรียบนะครับเพราะบางทีไม่มีการกำหนดระยะเวลาบางครั้งมันก็ขาดแรงกระตุ้น นะฮะในอะไรหลายๆอย่างนะฮะก็ลองลองลองดูใช้วิธีนี้ดูก็ได้แต่ถ้าเพื่อนเขาเอามาตรงไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเราใจดีนะถึงแม้จะเลยไปแล้วอะไรเขาคืนต้นเราก็ไม่ต้องเอาดอกเขาก็ได้นะก็เป็นเป็นเป็นทำให้เขามีความกระตุ้นอยากจะหามาคืนเราเร็วๆอย่างนี้ก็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 โอเคเหมือนกันนะส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของอารมณ์อารมณ์อร่วยนั่นแหละนะฮะมีอะไรก็คุยแล้วก็ save ตัวเองให้มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพฤหัสบดี นะครับ ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ นะในราศีมีนและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จ แน่นอนเลยคำว่าสำเร็จเป็นลาภะอันเนี้ยเป็นจุดจุดดีเลยเป็นมันเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของโอกาสอะ ชาวราศีเมษจะมีโอกาสมากในลักษณะต่างๆนะฝีมือคือตอนนี้ทั้งงานทั้งโอกาสเนี่ยเข้ามาในการดำเนินชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างจะสูงแต่ลีลาที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งมันมีปัญหาได้นะถ้าดาวพฤหัสไม่เป็นกาลกินีเนี่ยโอเคคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยจะน้ำหนักไปทางภพวินาศเยอะ นะก็จะมีคนแบบเขาเรียกวินาศลาภะ จะมีคนเบียดเบียนเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลนะครับในลักษณะต่างๆถูกคน เอ่อมาทำให้เราเสียอารมณ์เสียความรู้สึก นะนัดหมายเกี่ยวเรื่องของหนี้สินนัดไหนเกี่ยวเรื่องอะไรก็ ถ้าเป็นกาลกิณีนะมักที่จะคาดเคลื่อนนะแล้วก็เขาเรียกเอือมละอาเบื่อหน่ายนะเพราะว่าวินาศลาภะไง จะได้ก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้มันจะมันจะเจอแต่เรื่องประมาณนี้นะถ้าเป็นกาลกิณีนะถ้าไม่เป็นกาลกิณีเนี่ย จะดีนะโสภะจะดีมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมยังไงบ้าง นะครับได้ไพ่พระพิฆเนศนะฮะโอ้ไพ่นี้ดีมากเลย นะถ้า ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรยังไงก็แล้วแต่คือไพ่พระพิฆเนศเป็นไพ่กตัญญูนะครับ ท่านรัก พระแม่อุมาเทวีถึงขนาดยอมตัดโดนตัดเศียรเลยนะแล้วก็รักษาหน้าที่เต็มที่นะเปรียบเสมือนตัวเราเองเนี่ยคนไหนที่มีพระคุณกับเรานะครับเราก็แวะเวียนเข้าไปหาถามสารทุกข์สุขดิบนู่นนี่นั่นหน่อยมีคือเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของกตัญญูแล้วคุณเองเนี่ยจะได้ connection connection จากท่าน นะสมมติว่าอ่าเราดูแล้วเขาเฮ้ยเป็นอาจจะเป็นข้าราชการเกษียณแล้วนะแต่เขาโอ้โหตอนที่เขาทำงานอยู่เขาช่วยเหลือเราเต็มที่นะฮะพอออกไปปุ๊บเนี่ย เราก็ยังคงเหมือนเดิมยัง take care นู่นนี่นั่นเขาก็จะมี connection เนี่ยส่งให้ไปหน่วยนู้นหน่วยนี้อะไรประมาณนี้มันย่อมให้คุณกับเราแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อเรานิ่งไปเลยเฉยไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะเคืองๆกันได้บ้างนะแต่ไพ่เนี้ยคือหลักๆเลยเป็นไพ่กตัญญูนะฮะเวลาทำอะไรมีความกตัญญูเข้าไว้ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่มีความรับผิดชอบสูงพระพิฆเนศท่านมีความรับผิดชอบนะพระแม่อุมาทีให้เฝ้าหน้าห้อง อาบน้ำพระศิวะท่านยังไม่ให้เข้าเลยก็แสดงว่าท่านเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงความสำเร็จของคุณจะเกิดจากความมีความรับผิดชอบและมีความกตัญญูนะในลักษณะต่างๆนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้อ่ะส่วนข้อเสียนะครับวินาศนะฮะลาภะในลักษณะต่างๆนะครับก็แปลว่าในเรื่องของคุณคุณจะเถนตรงเกินไปให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะฮะการที่พระพิฆเนศถูก หั่นเศียรก็เพราะว่าท่านเถนตรงเกินไปนะไม่ยืดหยุ่นก็เปรียบเหมือนตัวเราเองนะฮะ เราจะเสียหายเกี่ยวเรื่องของรายได้เนี่ยเกิดจากการไม่ยืดหยุ่น นะในลักษณะต่างๆบางครั้งทำธุรกิจธุรกรรมนะบางทีตังทอนขาดไปนิดๆหน่อยๆแล้วโอ้โหเป็นฟืนเป็นไฟทะเลาะเบาะแว้งอะไรเงี้ยนะเราก็ดูดูภาพรวมแล้วกันนะฮะว่าอะไรยังไงก็คือส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในลักษณะสายกลางกันดีที่สุดอย่าตึงไปอย่าอย่าแข็งไปอย่าอะไรไปนะครับอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะอ่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ นะครับ ดาวพระศุกร์เองนะฮะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะโหการเงินได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์จะมีอะไรที่สุดยอดขนาดนี้อีกแล้วนะฮะแล้วก็เจอดาวอังคารด้วยคู่มิตรนะเขาเรียกว่ากระดุมพระมากุมกับตนุรักษ์ในเรือนการงานเนี่ยทำงานได้เงินได้อุดมเนี่ยได้ทั้งองค์เกณฑ์ได้ทั้งอุดมเกณฑ์นะตรงนี้สำคัญมากนะครับที่ทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยประสบผลสำเร็จการเงินเป็นการงานก็คือ เอ่องานเยอะงานมากงานดกนะคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะหยิบจะจับอะไรยังไงก็เป็นเงินเป็นทองความรู้ความสามารถนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตราในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เฮงเลยนะครับปังเลยล่ะนะอีกคู่หนึ่งก็แปลว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานี นะครับปัตตานีก็ไปกลุ่มตนุรักก็เอ่อเขาเรียกว่าได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะในลักษณะต่างๆหุ้นส่วนอะไรต่างเนี้ยนะครับก็ตกลงกันได้อะไรกันได้ นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนในระบบงานสายงานในลักษณะต่างๆแล้วก็มีรู้สึกว่า มีความชื่นอกชื่นใจความรักสวยงามนะถือว่าดีแหละนะครับมีความมั่นคงมีคู่แล้วก็สามารถก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยถือว่าดีนะคู่นี้แล้วเป็นคู่มิตรด้วยนะครับนะก็ถือว่าตรงเนี้ยแจ่มและดีแล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยต้องต้องดำเนินชีวิตยังไง นะทำยังไงบ้างนะครับได้ไพ่ กายาตีเทวีนะครับคือไพ่นี้เขาต้องบอกว่าเป็นไพ่เล่ห์เหลี่ยมนะ นะครับไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาก็คือความยืดหยุ่นในลักษณะต่างๆนั่นแหละเกี่ยวเรื่องของ เอ่อการงานนะฮะบางครั้ง ก็อาจจะได้ในสิ่งที่เราหวังบางครั้งอาจจะเสียในสิ่งที่เราหวังแต่เราก็มีการอารมณ์อร่วยนะมีการรู้นะฮะถ้ามองในเรื่องของการงานเนี่ยก็คือตัวเราเองเนี่ยนะฮะประสานประโยชน์ในลักษณะต่างๆนะดูคนให้ออกว่าเออเขาต้องการอะไรอะไรยังไงแล้วก็ตอบโจทย์นะบางครั้งอาจจะผิดจากจริตของเราบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ในเมื่อได้ไพ่นะพระนางกายตรีเทวีแล้วเนี่ยนะเราก็อาจจะต้องเอ่อมีหัวพลิกแพลงนิดนึงนะครับในเรื่องของผลประโยชน์การงานนะให้มีความรู้สึกโอเคเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรขึ้นมานะครับบางครั้ง นิสัยอาจจะ ไม่ชอบกันอะไรกันแต่มันเป็นในเรื่องของหน้าที่นะครับเราก็ต้องเราก็ต้องทำตามหน้าที่ของเรานะ พอเลิกงานแล้วอะไรแล้วไม่คุยกันไม่อะไรกันก็ไม่มีปัญหาแต่ในเรื่องของการงานระบบงานสายงานเราก็ต้องร่วมมือกันนะบางครั้งอาจจะไม่ชอบกันเลยนะแต่ว่า เป้าหมายอยู่ที่เรื่องเรื่องของงานอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำนะครับเพราะไพ่นี้ก็คือคือเป็นไพ่รู้สถานการณ์นะฮะในลักษณะต่างๆเนาะรวมทั้งความรักด้วยนะฮะบางทีปัญหาเรื่องของความรักถ้ามันเป็นปัญหาที่ เอ่อเขาเรียกว่ายังพอที่จะโอเคกันอยู่เนี่ยเราก็บางครั้งก็อาจจะทำเป็น เห็นบ้างไม่เห็นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับนะบางทีปัญหาแต่ละคู่ในครอบครัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะนิสัยบางส่วน อาจจะรับได้บางส่วนอาจจะรับไม่ได้นะฮะเราก็ชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าอะไรยังไงนะแต่ไพ่เนี้ยคือเป็นไพ่อยู่เป็นอ่ะคือรู้อ่ะรู้วิธี เอ่อว่าทำยังไงให้ตอบโจทย์ความพึงพอใจของคู่เราแฟนเราหรือหุ้นส่วนเรานะบางครั้งเราอาจจะเสียบ้าง นะบางครั้งเราอาจจะได้บ้างก็ถัวๆไปอะไรประมาณนี้นะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ เอ่อเรามาดูดาวพระเสาร์นะฮะดาวพระเสาร์เองเนี่ยเป็นเกษตรนะครับในราศีมังกร ตรงนี้ก็ถือว่าดีการงานมั่นคงนะครับในลักษณะต่างๆถ้าไม่เป็นการกินีจรเนี่ยยังไงเรื่องของการงานอะไรต่างๆชาวราศีเมษเนี่ยประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะแต่ถ้าเป็นการกินีเนี่ยก็ปวดหัวแหละยุ่งเป็นการเสียโอกาสในหลายๆเรื่องเลย นะครับเพราะว่าโอ้โหพอจะกลับมาสามสิบปีอยู่สองปีดันเป็นการกินีอย่างเงี้ยโอ้โห มันก็จะมีแต่เรื่องยุ่งๆพอสมควรนะนะอ่ะนะครับแล้วเรามาดูซิไพ่ยังไงโอเคไพ่สีรามโอ้โหอันนี้ไพ่ดีมากเลยนะไพ่นี้ต่อให้คุณประสบผลสำเร็จอะไรยังไงคุณก็ไม่เคยประมาทเกี่ยวเรื่องของการงานคุณเลยนะไพ่นี้นะพระรามเนี่ยถูกเนรเทศไปอยู่ป่าตั้งหลายปีนะครับพอกลับมาครองบัลลังก์ท่านก็ไม่นั่งทั้งยืนทั้งถือธนูทั้งถือลูกธนูพร้อมรบทุกอย่างนะถามว่าความสำเร็จมีไหมมีมากเพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นเกษตรแล้วยังไงดีที่สุดนะแต่ไม่ประมาทในทุกเรื่องนะครับอะไรที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้บริษัทเราเสียหาย คุณเข้าไปแก้ทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาเรื่องบุคลาบุคลากรก็แก้เรื่องบุคลากรถ้าตัวเราเองทำไม่ได้ก็หาคนเก่งมาทำนะจ้างเขามาทำนะมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็หาวิธีในเรื่องของการหาทางออกทางเรื่องของการเงินมีปัญหาเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับก็คือไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะไพ่สีรามแนะนำอย่างนี้นะฮะอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพระราหูกันนิดนึงนะครับ ดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะฮะลาภะกระดุมพระเนี่ยถ้าไม่เป็นกาลกินีเนี่ยการเงินเนี่ยก็ได้มาง่ายๆอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นกาลกินีเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ นะครับถ้าไม่เป็นกาลกินีเนี่ยก็จะได้เงินมาจากความพึงพอใจส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีรายได้เข้ามาง่ายๆนะฮะ ค้าขายก็ค้าขายสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในลักษณะต่างๆก็อาจจะหาของที่เป็นที่นิยมชมชอบนะอันนี้อันนี้เป็นเป็นแบบแนวคนนิยมชมชอบนะนะประเภทบางครั้งอาจจะฟุ่มเฟือยได้หรูหราได้อะไรประมาณนี้นะฮะหรือของที่ซื้อไว้สำหรับเก็บสะสมอ่าเช่นนาฬิกาแพงๆซื้อมาเวลาขายก็ ก็ได้อะไรเงี้ยซื้อรถนะแล้วก็เวลาขายก็ได้แต่ต้องเป็นรุ่นที่เขาเล่นกันนะต้องต้องเช็คนิดนึงว่ารุ่นไหนที่เขาเล่นกันถ้ารุ่นไหนอย่างรถเนี่ยปกติจะขาดทุนเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดรุ่นที่เขาเล่นกันเนี่ยก็อาจจะได้กำไรอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วเราดูซิว่าไพ่จะเสริมเติมยังไงบ้างในช่วงของวันที่หนึ่งนะ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะฮะอ่าได้ไพ่เอ่อ เสสนาวันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะไพ่เสสนา ก็ต้องบอกว่าสุดยอดเลยไพ่ใบนี้นะครับเสสนาคงูพันหัวนะก็หมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับจะหยิบจะจับจะทำอะไรยังไงเป็นเป็นเงินเป็นทองนะหัวหนึ่งก็คือโปรเจกต์หนึ่งมีตั้งพันหัวเนี่ยหมายถึงว่าช่องทางในการหาเงินของคุณในลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จอย่างสูงก็ลองคิดดูว่าเราจะทำยังไงได้บ้างบางคนเนี่ยขายของออนไลน์ก็ลองดูซิว่าสินค้าไหนติด top ติดเทรนนะแล้วเราก็ลองดูซิว่าเราจะพอทำอะไรแล้วแล้วก็ไปพัฒนาเกี่ยวเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆแน่นอนนะของยิ่งเหมือนกันเยอะก็ปัญหาเรื่องตัดราคามันก็มีกันแน่นอนเราก็ลองหาวิธีอะไรของเราเนี่ยนะแต่แน่นอนนะครับการที่เราหาหรือช่องทางเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหารายได้เยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นนะครับ เอาละนะฮะหลังจากนั้นดาวพระราหูก็ในวันที่สามสิบนะฮะท่านก็จะมากุมลัคนาและเขาเรียกว่าลาภะกุมลัคนา นะถ้าไม่เป็นการลักินีนี่โหการเงินการทองนี่เข้ามาแบบฟุกๆนะเพราะพระราหูเป็นดาวมัวเมาบางทีได้เงินได้ทองมาแบบลักษณะมัวเมานะยิ่งคนไหนที่ตัวเองมีความสามารถพิเศษ นะครับมีมีศักยภาพพิเศษเนี่ยก็จะได้อะไรมาแบบฟุกๆได้ค่าแรงมากกว่าเดิม อะไรเงี้ยเป็นโชคเป็นลาภเข้ามาแบบ แบบแบบงงๆอ่ะแบบฟุกๆอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่านะครับเป็นจังหวะที่ว่าท่านย้ายมาในวันที่นะครับสามสิบนะเวลาตีสองยี่สิบสี่นาทีนะครับนะก็เอาละนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเรียนนำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง แปดนะครับผมครับสวัสดีครับ